นึกว่าป้า
นี่คือการทำบันทึก ของจอห์นนี่และป้าจุงและอ่อน
ป้าจุป้าจุป้า
แล้วเด็กอีกคนหนึ่ง ที่กวนตีนที่สุดในโลก นี่ไงครับแมนยู ต่อ อ่อน จุง เรียกกับผม yeah ทุกคนกำลังทำลอยกระทงกันครับ
เออ
นี่ครับนี่ครับ
เออ
มาม่าออนประเด็จศึกแล้วครับ ย่อเชือดเข้าแล้วครับ
สุดท้ายตาบอกไปจ่ายตังค์100ซื้อกระทง 100
ทางยาว
นี่50 บาทนี่แต่ว่าใช่เลย50 บาท
แล้วจะลืมเด็กคนหนึ่งที่ติงต้องที่สุดในบ้าน หายไปไหนแล้ว มันอยู่ข้างหลังผมไงครับ นี่ไงครับเด็กกวน เด็กกวนเด็กกวน เด็กกวนครับ
อย่าไปไต่ให้หมดคนแล้วเดี๋ยวแล้วก็ไต่ตายไปนิดๆหน่อยๆตอนนี้
ตายเลยตาย
แต่ป้าจุงทำลอยกระทงอย่างสวยงาม
เออถ่ายเลยถ่าย
ตายลูก
นี่ครับ
ตายตาย
โอ้ยผมโดนเกย์ครับช่วยด้วยครับ
มาทำสั่นตอนไม่เอาภาพ
เด็กเกย์ครับเด็กเกย์นี่ไงเด็กเกย์ครับ เจมส์หยุด
น้องเจมน้องเจ
นี่ไงครับเด็กเกย์ครับเด็กเกย์เด็กเกย์
เห็นไหม
อ๋อมันไม่นักอยู่แล้วตา
ไม่ติด
ย่า
เหรอ
ป๊าป๊าป๊าทำให้มานะป๊าป๊าทำให้
เจมส์แหละ เล่นจนพังเลย
ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
มันต้มยากลูกไม่ใช่ต้มง่ายๆเทีย
เอาป๊า
ไปไว้ก่อนไป ไปเก็บไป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 
เจมเจมมันซ่อมไม่ได้
โอ้โห
ไปไป
แล้วก็ไม่เป็นไรลูก
ตอนต้นพังอ่ะ
จบเฮวังแล้วครับ
มันไปวางเก็บกลับมาไป
ว่ามันแบบจะ
มาต้มใหม่
ปืนของเล่นผม200กว่าบาทจบเฮวังแล้วครับด้วยเด็กมือตัวนี้ครับตัวนี้โอ้
เตา
เออ นี่ตัวนี้ครับ
ดูตัวนี้ครับ
ตัวร้ายครับตัวร้าย
ดูตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัวดีครับตัวดีดีมากๆไอเด็กบ้านี่อย่า
ตัวนั้นก็รูปสเก็ตกันก็เรียบร้อยได้เหมือนกันแหละ
เฮ้ย
กวน
ไอ้ดูถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย
พูดกับน้องดีๆ เออถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ด้าน
หน่อย
ตาลงอย่างนี้
อย่าล้าง
เด็กกวน
ไม่ต้องเสียงนะ
ดูดิ
จบการบันทึกแค่นี้